อำเภอม่วงสาม ก็ได้ ขอบคุณหลายนะครับเด้อ
ไปขังขังเด้อ
มาพญาทอง แล้วว่าอะไรก็พูดประมาณ พอพันผูกแล้ว
โอมพุทโธโอมธัมโมโอมสังโฆ ฝ่ายเส้นนี้คือฝ่ายอินแกงเพิ่นแตงมาแต่ผู้เขากาดเอามาพาดแขนเจ้าทั้งสองสมบัติน้องไหลมาบอขาดยาประมาทใช่ผู้ที่เป็นผัวให้เก่งผัวคือพ่อคือแม่ยาของแม่ใช่อื่นก็ดีหน้าที่มีให้เจ้าตกแต่งให้เจ้าแจ้งผ้าแรงผ้าง่ายยาเบิ่งได้นิสัยขี้ข้านให้ชาวบ้านติสินนินท่าสมบัติมาไหลหนีเบิดย่อยให้เจ้าคอยสู่อดสู่ทนอีกว่าดนเจ้าสิหึ่งหึ่งเจ้าเฮืองเจ้าหงคือแสงตะเวนเพราะอย่าเห็นเวียนอย่าพอ
ไปข้างนอก สู้สู้
เอาให้พ่อแม่พี่น้อง เอามาผูกบาดนี่พ่อแม่พี่น้องพ่อแม่ทั้ง ผู้ชายกับเขามาผูกพ่อแม่ทั้งผู้หญิงกับเขามาผูกเอาให้ที่ผูกเอาลูกเขยก็เอาผู้ที่ผูกเอาลูกไผ่ก็ผูกไป
ผูกแล้วพาก็ไม่รู้
อีหลาอีหลากันยับมาลูกยับมายับมา พ่อใหญ่ผูกกันพ่อใหญ่ผูกแต่ก่อนก่อนเขาก็จะให้พี่น้องผูก
แล้วล่ะไปมาก่อนแน่พ่อมี
นั่งถือไปก็ไม่ได้
ว่า
ไปเอาขึ้นมาเนี่ยเบิดแล้ว
ว่าครับผมอยากให้
ที่ได้ถ่ายรูปคือ
ว่าเมื่อนี้ผมว่าเดี๋ยวเนี่ยให้หันออกไป หันออกไปแล้ว ให้จะพ่อจะตามผมก่อน จะตามผมก่อน เออ เก็บเอาบ้าน ไหนก็ซอยกันเก็บเก็บเก็บเงินเก็บทองหาให้เก็บ
สาวหน่อยก่อน
ตัวหนึ่งสองหลังจากนะครับเจ้าโคตรเจ้าตามันผูกแล้วนะครับก็สิหันหลังนะครับกลับไปให้คุณพ่อคุณแม่เฮานะครับผูกนำกันนะครับ ถือว่าเป็น สิริมงคลนะครับฝ่ายผูกแขน นะครับเป็นฝ่ายผูกแขนแทนใจนะครับ ประเพณีของเราก็คือฝ่ายนะครับเพชรนั่งนะครับห้องนี้ฝ่ายบ่ได้นะครับฝ่ายเป็นสื่อนะครับของความผูกพันนะครับ ผูกพันกับชาว อีสานเฮามาดนนะครับฝ่ายผูกแขน อ่า พี่น้องทั้งขอนแก่นเฮามานี่ สงสัยพอได้กินข้าวเช้าแม่นบ่ครับ มาแล้วจะถือประเพณีบ่แล้วทั้งนี้บ่ให้กินเด้อครับ <laughs> ก็สิหิวแล้วนะเอาฉะนั้นก็ ฟ้าวๆกันแน่นะครับพี่น้องทั้งขอนแก่นแม่ครัวเฮานะครับเตรียมไปนำ